เออทุกคนเข้าตาเออู้ต้องน้ำหนามากจอล้ทุกคนเก็บคุ้มน้ทุกคนเขาเบือเขาเบืโอยานขาเบือติดไหนนี้ขนาดเลยฮอนอนเดี๋ยวใส่ประเด็นปลาก่อน สวัสดีนะครับเขาสู้สองข้อมีนาสะ้อลงผับางเด้อทุกคนสวัสดีกับตนแรงเนาะมึงชิพาทุกคนมาเข้าหัวทุกคนเนึงจะข้างให้กัไปโดนนาแส่นานเนาะตั้งซ้ำซีมือทุกคนมิจิก็เลยอ่าไปห้านอมาทุกคนเนาะก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงนอแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแรงทุกคนเนาะห้างกับไปฮับไทเกอร์มากับไปเฮ็ดมิยังมายุมายะไปซอยอู้ไอตัวข้นเครื่องขอัน้องรถออกหานเข้าหานเนาะเนี่ยก็เลยห้างกับมาค้าให้เข้าวแล้ก็เดี๋ยวสิมาเกี่ยมมา แกงใหดแกงนอทุกคนเนาะว่าสิแกงตอนซวยแต่บรีแกงแล้วเปลี่ยนมาแกงต่นแหลงวะซะฟ้าโซเ,เดียมยังแล้วทุกคนเนาะเมือ่อยละก็เลยว่าพักคอนหนึงๆชิบิคิอย่างกับบรีพี้กี้ทุกคนเนาะฟ้ามันอบเอาเลยแหละกะต้นตาลกะเอ่อเมื่อยทุกคนเนาะเพราะว่าต้นตาลเป็นไข้่อยสบายนะพักคอนรืน่อยๆแล้วก็ผ่านตื่นแล้กลับไปไปเวียแล้วก็ไปข้นอน่ะสอออวยตัวเนาะก,ก,กับแพ็คเพลเกอร์มาป่ะอย่ามีอะไรสิไปหยากรีบผักทุกคนเนาะไปเอาผักเอา ใบนาและกับใบห้อมนาทุกคนเราที่มีขุดเอามาปลูกใหม่ทุกคนเบิ่งอันนี้มีนะเห็นปะทาอีกท่านเปลี่ยนเป็ีนตุ้มน้อยๆทุกคนเราจะ่าขันท้าว่อะไรคะเฮ็ดคะเฮ็ดตั้งชื่อจังเฮ็ดคาโบเฮ็ดเราบ่เฮ็ดอันนีไรนะคะเฮ็ดไม่มีเราโบเฮ็ดวันนี้เรามาเมื่อวานนี้อ่ามาตอนเช้าข้อมือนี้เถอะโปะแบกยยาวเลยนะเป็นสิเลยโคตรเจ็บเลยทุกคนบีบกับบีบบะได้เต็บแห้งปะ อย่าไปเกี่ยมเครื่องกันทุกคนเอาอย่าหนักกันหอนเอาขนาดทุกคนนอนล่าอะไรบบโมซีแกงเหมือนจะบอกปรีเม่คูลกลับมาเจนาเอามาสิดานมันเป็นยังไงมาทกคนนี่กระคู่ห้<ะ>องอขนาดทุกคนเลยเอา

บ้านมือนี้อยางบริบขี่พัดบบตกพึ่นคาดอยางมาซ่องะะอมีดเพราะว่าคนตาสบายมีดช่วนมีดวานนี้คือข้นลาดลาดได้ลาดอีกหนา้าลคนลาดจะแบบรู้มีอย่างที่โปกจากไม่เลยจะแบบเป็นน้ำหมดเลยนะว่ากิดห้ากันกแล้วเนาะ ย,ย่องยนางไปไว้ไรเรยกเดียวไปเคียวตามเครื่องตามอะไรกันคนแ้วก็น่าจะแกงเลยแต่ตอนนี้ก็ห้าโมงป่ายแล้วตามเครื่องต่ำอาเขาเบื่อคอนบง้อนรอนชิเลยรอชิหาเลย ที่ไม่นเอาปุ๊กคนเบงป้าเมียไปตัวกุกกี้วัดซีไปตัวกุกกี้วัดซีฟิลเลอร์มากุกกี้เสื้อแห่เสื้อวาวาคือซีเต้ข้างเดียวสันรัา <c oughs> นข้าวตัวนี้ทุกคนเลยแล้วก็มีหูอยู่นี่อีกกิ๊กเสื้อแห้งทำมีหน้าไปซีฟิลเลอร์มาใช่ละมาเดี๋ยวมาลืมอะไรกันทุกคนเดี๋ยวมาลืมแกกัน คนบังนอจะแทบแซ่บพมีนัแกะเซมอลหน่อยอ่อเลืออะไรอย่างเลืองคนเพาราะว่านอไล่มีนักจงไวอ่ะอะไรจุแชกะปิหรือว่าเอาไปเห็ดเอียนเนี่ยอือเนี่ยกินเลยคนเนาะเฮ้ยผัดไปคั่วกะว่ากันไปน้ำอันนี้แม่ใช่ข้าวเบืองใส่ ่น้ําบ่พอแล้วจังซี่อีทุกคนเาดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะบักละลายเนี่ยเข้าเบิะนีแม่สิตีแรกๆจังใส่เนาะน้องจังสิบ่เป็นก้อนแกงสิมอนมาขอยายาคุณแกลายเดี๋ยวแกงลายเดี๋ยวสิบ่แซ่บเฮาบ่ได้ยามกินเด้ ขนมหนหน้าก็เท่าัแล้วทุกคนเอาคุ้มในนิดเดียวน้วกานอกก็ออนสวยเลย้ยาทานแต่กันไงวะิีงานิเอามาเข็ดมาก้อยสิทุกเ็ด จแต่ปออยู่บ้านนี่ทำไมน้องแดงจังเ,เลยอ่ะผิดคาะเลยนี่ไม่เก็บผิดมาอย่าปุ่มเครื่องทุกคนอุ๊บตอนตอนตำอ,อ่ะเขาเบื่อตำเครื่องมีหนาแท่นั่นนึงทุกคนเนาะมีหนาใสกะปิหนาใสกะปินั่นนึง อันนี้เม่นอาชินินปลาแดกทุกคนใส่ปลาแดกปลาไหลไล่ห้างแบปขึ้นคุณนี่ห้องสัตว์เอามาแต่น่าละใช่ไหมคุณมาดูละแต่ว่าไม่คุณเอาไปเวียยไปนุ่มเอาไปห้าเอาโต้ทุกคนกินห่อละโต้ห้ากับกินห่อละโต้จะไปเก็บห่อมนั่นห้ากับหูทุกคนมันยอดนี่ก็กินได้ใหญ่บนเฮาก็ยังกินเนอะยอดมันแข็งแซ่บ้านเพิ่นบรา คือย้อนฝอันละนึงละใช่หอือไม่เคยกินจะเคื่อก่อนตนประกุนงงมาแล้วาเย้อนมีอีกเนาะคือมัมีแต่ขันยองเคยกินแต่องไปมันย้องไปอีกโมยองไปกินได้ท่กินได้ทุกอันเลยตอนย้อนผักวานอ่อนเนาะ เด็กประค่อนมาคุยฮันระวันเด็ดระวบคืนไปใช่ไหมบุ๋มไทุกคนเอ้ยฟาแจงแจงว่ะเนาะสะอ่อนย่าถตกกับบอตกอะไรนะย่าถตกเป็นยมบุญยมตกนะมือลืมเริ่มไม่กินแล้วปุ๊บฝนมาปั๊บวัอนี้ฮัลว่าบุ๋มมีฝนจักน้อยเลยหมึดมือเลย เดอะไรนี่เห็ดอะไรเม,ต,มรนนรตุอุ้มเขาเปปีบกงงานทุกคนอ่าปี่ปน็นะมินะไปวมเด็ดข้องอะไนี่น้นนขนอดนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคนข้อ,ขอเขาจะมาน้ำมัามากแช่ห้องน้ไรกวมีนะบ่ค่อยมกักแช่นั้นบ่ค่อยมักอัน นะบ่ค่อยมักใส่อันใบนี่ก่อนไปพักน่องค่อยมาปั้นไหลฮูก้าใบเงี้ยหูก้าหน้าอันพลาดทุกคนเลยเอ้ยดึงแห่งอะไรเดียวนี้มาทีหลุดหลุดออกเพราะเปียอเสียใบทุกคนอนนี้พลาดไปไปฮูก้าไม่ติดก็บผ่านนี่ไปกัดตามห้องทุกคน ห้งงานแท้เข้าไปกรับตามพระคุ้งก่อนเอ้า,ห,า,อาห,หักเอาไ้เดียวซะว่าหักออกมาหักหัวเลยอืมยเ่เถอะจะไปใจเอากับน้ำพระหุ้งเอาแบแบบแบบคิดแต่คิดแตนเลย เน,นี่ยหมดเลยทุกคนนะหักไปลดเอาหากเอาจนหนึ่งไปจังหนึ่งบะนี้แหงบ่พอป้าเราคนเบิ้งขึ้นนี่มันจะเซฟมั้ยเม่อยากสิหักไปเลยนี่ฉันซ้ำทำไม ว่ากินกินข้าวจะอาบน้ำจางเปล่งปันทุกคนต้องกับซ้ำได้หรือปากซมหมิ่นไม่อย่างนั้นปากหมิน่นปากหมิ่นแน่นอนนี่แต่เอาละอู้ยงานเห่านะทุกคนเลยยานเขาเบือ่อคอนกลนไปว้าทุกคนเลยเขาเบือ่อเขาเบือ่อโอ้ยานเขาเบื่อติดไหนนี่ขนาดเลย โอ้นานเดี๋ยวใส่ประเดงปลาก่อนหย่าไปเก็บอันนั้นแป๊บนึงมองขวดเบาะๆละกบใจหมดเลยแดงกับมีเตะอันนั้นตะโกนอันนี้อันนั้นตะโกนอันนี้กินอันบายย่าน่ะ ตูเลยเคยม๊มเจ้มจาค่อยว่ากันตูจัดตูใส่หัวได้คนเลยเป็นอิสราเลยตู ชื่นใจเดี๋ยวเพา่กลเอาเอไปล้างกันทุกคนเดี๋ยล้างกันทุกคนเดีย๋ยวเอาผักใส่กันถ้าไม่ไปแกลี่ยดูนะทุกคนเนาะวิ่งน้ำนลืออยู่น้ามันยู่เมืองเงินธนาคารอาน,นาเคยมีนานะจา้าะใส่ผักอันนั้นให้ทุกคนผักอีตู้ผักนังตู้ผักนี้จะหอมไปหอมง่อย เดี๋ยวม,มาังมาชิมกันทุกคนเลยเอามาชิมมุเด้ชิมกัน,กนอ,อ้ออนอืมเศรษแข็งฟ้าโปร่งทุกคนเดี๋ยวจะไม่ผักอีกซิบเพื่อให้สิเ,สเล แล้วละดีจะตำเจียวให้เนาะกะพรีนแล้วก็นว่าจะเล้ยเลยเอาเข้าอันเ้าลวกลวกอเมัิกาไนมอื้อเสาเลยซี่เฮ็ดลบกวยถ้าลวกไวอย่าเอาอเมิาตำพูทุกคนเออเพื่อนเข้าตาเอ้าโอ้ยตำดากเลยก จะไปทู่เ้ยทู่เช็ตาซิได้หรจะทู่เลยเปเป็นกรอนซะได็ไเข้าเลยพ้ออย่างบอเลยทุกคน อ,ออืมน้านตาเหมอืออม,อออมอออวเขาเป็นกรเลยทุกคนเช็ตาเหมอน กเขาไปด่อืมห้วางีนเขา้เาดีเอาแ่แบบแยุบเเลยที่มอ่ะฮะมมอัไงเยเอออันนี้ไม่เสเยนเออมีนาเขาต้อเยนไปอนเย็นนหน่นะนีก้มาวาเขาตายีเหือ Lật tàn gia sưu mình lên, để chuột gia hai mặt nè này, hai mặt nè đi nó mặt Cái đi nó mặt nè đi rồi mặt nè đi hai mặt nè đi hai mặt nè đi hai đây là đi ừ. chụp mặt nè đi hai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  mặt nè đi nè leo kwa leo kwa leo kwa leo

อ,อ๋อบัะเสียเลยรูยสึกว่ามันอิซอะใช่ไหมพนังามไป,มปเดี๋ยวไปกินกันเข้ากันเไ,ไปเลยเป้นรอเ่เดี๋ยวตัดสินกันหักเกินม,มากเก็บ่ะอืมเขาเก็บมาเขาเก็บมาเปล่อ

ไี่หงำเลยเนาะอมออย่อยอ่กลาเข้าไปหนาเละ ภาษาเยอรมันคุณเลี้ยงยากเลี้ยงภาษาเยอรมันเราจึมแกงอมกอ่อนตัวมากเมื่อพอมันตกขี้ยาวเราม่อทตกอะไรคุณจะพาเดี๋วยวอืม ít đen sao Tự này hai con không? bụi luôn xong xong Cứ lẽ là แเขาแห้งบัเสร็จขเกินข้าวแล้มดคมันจะย่ออกมั้งลดิบเดืมนจยือมังตใ่มันบวนซีบุ่งมันบวนดิบเขาเอาไปไดอแรกเขาเอาไปอลดิบแม่แฮมดีฮองเอาดดิบะมันมึนะดิบเม่ขาวเอาไปดกันออีกตุม ม,ม,มันเหมือนบมันอ่ที่น้วม,มันใช่ก็กระไรมันย่งย่งบอรมด่าะที่าตาปผล่ตาปวต,ต,ตัวเหรอแหลงไหมเว่าปคนตัดมืคอย่อแล้วจุกเขาตาเข้าเป็นเปกนกอดไป้ชื่อเย thế ừ, ừ, ừ. nhân <coughs> ừ. ừ. gì ừ. thì rồi. Thì rồi. không ào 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 thế ào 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 nào ào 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 ào

อันดีเลยน่ะธรรมดาอื่นี่กลับมาบจ,ะจะเป็นยังไงองลลล๋งใช่หอ่ากครับอืมมาอืมอืมเย็นคนจึดแล้วแก่ะหอ้อม,ม,มอืม้อมจะมาห้อมคืนปวดกินิตนะ ข้าวของบนยองใบหญานางจะกินไดุ้เคย,ยเกิยนบอ๊อฟปีบอกเอาไปเกี่ยนอนเซ็ตแซ่บมเนี่ยคนยอนย้อนใบญานางนะนะมันไม่ได้เคยกินเลยมันเป็นยอ้อนคือนอ้ยอ่ะที่เกีย,ย,กยนย้องเ้าเคยยังเคยกินอ่ะเดี๋ยวแซ่บบ้านเอ บ่มด้แ่นอเลยไปห้านอก่ะเนี่ยมาไว้ไว้ไห้านอกเาเป็นหัวออกห้านอกนมาไว้ยอนตายเยอะเราเป็นจี้ยงกีมั่สบายีกได้ย่งเอาไว้เาจี้เ้แ่ยางพู่รต่อล้ Ja. Uh -huh. yeah. hum. <coughs> Tingpin สิ่เก็บประตไปแก่ืเขาตด็ดเอาออกประตมันหักแต่าดินกมาเลย อบ,บอกับซักมืนี้พูบอกนะเขัจะาสีแม่ใช่ไหมแก้วเลยเอมอมามอดส่วน,นง,ส,วนงส่วนมงนคักด้ใจั้าั้นเตรียมรถคเรนเมืองนอนเไมไื่อไร ทำตามมาคูทำแกงงนอนไปไล่กุหลาเรียบลูกก้อนน้ำตืะนีตื่นเชีรมายักษ์เชรึน้องอน กินข้อตลาไเป็นคนดูคนเลยว่าจะเป็นทีมานแคบ๊ายได้